ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เปิดเหตุผลอัยการสั่งไม่ฟ้อง2ดารามินและแซมชี้กันกันตะถาวรเนี่ยพยานหลักฐานชัดคำถามคือนะครับฆ่า2คนนี้มินกับแซมเนี่ยหลักฐานไม่ชัดแล้วพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาแล้วนะครับจับเขาไปอยู่ในคุก84วันนะครับใครรับผิดชอบครับนะครับเปิดเหตุผลเนี่ยอัยการสั่งไม่ฟ้อง2ดารามินและแซมชี้กันกันตถาวรเนี่ยหลักฐานชัดมีส่วนรู้เห็นตั้งแต่แรกนะครับก่อตั้งบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปหลังจากโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดแถลงสำนักงานคดีพิเศษพิจารณาสำนวนแล้วมีความเห็นและคำสั่งฟ้องบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปจำกัดโดยนายวรัตพลวรัตวรกุลกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม กรรมการผู้มีอำนาจนะครับผู้ต้องหาที่1นายวรัตพลวรัตวรกุลหรือว่าบอสพอผู้ต้องหาที่2นายจิระวัฒน์นะครับแสงภักดีหรือว่าบอสแลบผู้ต้องหาที่3นายกรดเศรษฐนันท์นะครับและหรือว่าบอสปีเตอร์ ผู้ต้องหาที่4นางสาวปัญจรัตน์นะครับกนกรัตน์ ธนพรหรือว่าบอสปันผู้ต้องหาที่5นาย ฐานานนท์นะครับอิรันชัยววันหรือว่าบอสหมอเอกผู้ต้องหาที่6นะครับ นายณัฐปกรณ์นะครับฉัตรธนสรหรือว่าบอสสวยนะครับนางสาวนะครับณัฐปสรนะครับฉัตรธนสรหรือว่าบอสสวยผู้ต้องหาที่7นางสาวยาสิกันเอกนับชินุพงศ์นะครับหรือว่าบอสโซดาผู้ต้องหาที่8นะครับนายณัฐธนรัตน์นะครับชาวปีชาหรือว่าบอสโอมผู้ต้องหาที่9นายทวินพัฒน์ภูพัฒรินหรือว่าบอสวินผู้ต้องหาที่10นางสาวกนกธรปูรยนะสุคนหรือว่าบอสแม่หญิงผู้ต้องหาที่11นางสาวเสาวภาวงศาขาหรือว่าบอสอุมมี่ผู้ต้องหาที่12นาย เชษฐนัทอภิวัตการหรือว่าบอสทอมมี่ผู้ต้องหาที่13นะครับนายสหยรานนท์นะครับเอกมุสิ เอกนะครับชินุพงศ์นะครับหรือว่าบอสป๊อปผู้ต้องหาที่14นางวิไรรักษ์ยาวิไรหรือว่าบอสจอยผู้ต้องหาที่15นายธนโรจน์นะครับทิติจิระววัฒน์หรือว่าบอสออฟผู้ต้องหาที่16นะครับ และนายกันกันตะถาวรหรือว่าบอสกันผู้ต้องหาที่ นอกจากนี้ยังสั่งไม่ฟ้องนะครับนายยุรนันท์ ภมรมนตรีหรือว่าแซมผู้ต้องหาที่ 17 และนางสาวมีนชยานับวัฒนมนตรีหรือมินผู้ต้องหาที่ 18 ตามข้อกล่าวหาโดยระหว่างการแถลงข่าวผู้สื่อข่าวถามว่าสาเหตุที่อัยการสั่งไม่ฟ้องนายยุรนันท์และนางสาวพีชดามีสาเหตุจากอะไรนายศักดิ์เกษมนะครับนิไซโยกนะครับโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดกล่าวว่าเหตุผลที่อัยการสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาทั้งสองนั้นขณะนี้อยู่ในยังไม่สามารถเปิดเผยได้และยังมีส่วนของผู้ต้องหาที่ถูกสั่งฟ้องและคำสั่งไม่ฟ้องยังไม่เด็ดขาดนะครับทั้งเสนอต่ออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อพิจารณาว่าเห็นชอบหรือเห็นแย้งจึงไม่สามารถกล่าวถึงรายละเอียดทั้งหมดได้กล่าวแต่เพียงว่าผู้ต้องหาทั้งสองมีพยานหลักฐานไม่พอรับฟังได้ว่าทั้งคู่ร่วมกันกระทำความผิดในข้อหาดังกล่าวกับผู้ต้องหาคนอื่นคำถามคือแล้วตำรวจจับเข้าไปอยู่ในห้องขัง 84 วันคืออะไร เมื่อถามว่าช่วงเวลาที่พิจารณาคดีทั้งหมดสามารถพิจารณาสำนวนคดีที่ DSI นะครับส่งมาทั้งหมดได้หรือไม่เนื่องจากสำนวนของสำนวนคดีค่อนข้างมากนายศักดิ์เกษมกล่าวว่าคณะทำงานทุกคนในช่วงปีใหม่ไม่มีใครได้หยุดเลยสำนวนคดีนี้มีเอกสารมากกว่า 300,000 หน้านะมีการสอบพยานหลักฐานหลายพันคนทำให้คณะกรรมการทำงานจะต้องอย่างละเอียดและยังมีผู้ร้องขอความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายที่คณะทำงานต้องพิจารณาให้แล้วอีกและผู้ต้องหาทั้งหมดจะครบฝากขังในวันนี้ทำให้คณะทำงานต้องเร่งทำงานให้เสร็จก่อนที่จะครบกำหนดฝากขัง เมื่อถามว่าในทางปฏิบัติเมื่อมีคำสั่งไม่ฟ้องนายยุรนันท์และนางสาวพียดานับในวันนี้ต้องปล่อยตัวหรือไม่เมื่อครบกำหนดฝากขังสุดท้ายในวันนี้นายศักดิ์เกษมกล่าวว่าในทางปฏิบัติเมื่ออัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องต้องยื่นคำร้องต่อศาลให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาที่สั่งไม่ฟ้องหลังจากนั้นก็ปล่อยตัวไม่ว่าจะครบกำหนดฝากขังหรือไม่ส่วนประเด็นจะฟ้องไม่ฟ้องเด็ดขาดหรือไม่ต้องรอเสนออธิบดีอัยการอีกครั้งนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับเหตุผลที่ไม่ฟ้องเพราะหลักฐานไม่เพียงพอคำถามคือหลักฐานไม่เพียงพอแล้วจับเขาเข้าคุกใครรับผิดชอบครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ